สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแอร์ LG นะครับ ตัวนี้เป็น Fixed Speed นะครับหรือ เป็นระบบธรรมดานะครับ ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะครับหลังจากการได้ไปตรวจสอบนะครับ ก็พบว่ามีคราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับอยู่ติดที่โครงคอยล์ร้อนนี้ครับ แอร์มีการรั่วซึมนะครับอาการแบบนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆเห็นแอร์ที่บ้านนะครับจะได้ดูด้วยตาเปล่าได้นะครับ นี่ครับเป็นคราบเป็นเหมือนน้ำมันเครื่องหรือน้ำมัน พืชนะครับนี่นะครับเป็นน้ำมันนะครับติดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คือมีอาการรั่วซึมแน่นอนนะครับอาการแบบนี้เพราะแอร์ตัวนี้ใช้งานมาหลายปีนะครับและลูกค้าก็ไม่ซ่อมนะครับจะเปลี่ยนแอร์ใหม่นะครับ นี่ครับวิธีสังเกตง่ายๆนะครับนี่นะครับ เป็นคราบอย่างนี้ครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ